สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเพื่อนๆมาชมนะครับ แปลงนะครับ แปลง กระท่อมนะครับ อันนี้เป็นกระท่อมเพาะเมล็ดนะครับ ผม ต้นใหญ่เลยนะครับ อันนี้ต้นละ60 บาทนะครับ ผมจะพามาเราพวกเรามาดูนะครับ อันส่วนตัวนี้จะเป็นในส่วนของนะครับ ต้นเสียบยอดนะครับ ต้นเสียบยอดของเรานะครับ ต้นเสียบยอดนะครับ ก็ใบใหญ่นะครับ ใบใหญ่นะครับ ใหญ่กว่าฝ่ามือนะครับ ดูนะครับบังมือมิดนะครับ ดูนะครับบังมือมิดนะครับ ใหญ่กว่าฝ่ามือนะครับผม เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูอีกจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งสวยงามมากนะครับสำหรับกระท่อม ส่วนตัวนี้เป็นกระท่อม ตัวกิ่งตอนนะครับ กิ่งตอนนะครับ กิ่งตอนตัวนี้เรารับมาประมาณช่วงปีใหม่นะครับ กิ่งตอน3 เดือนแล้วตัวนี้3 เดือนนะครับผม ก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับกิ่งตอนนะครับ ส่วนตัวไฮไลท์ก็คือตัวนี้ครับผม ว้าวตัวนี้นะครับ ต้นเสียบยอดนะครับ ดูนะครับ ต้นใบใหญ่มากเลยดูนะครับ ดูนะครับ ใบใหญ่มากเลยดูนะครับ ใบใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีกนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ใบใหญ่มากนะครับ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะครับ ผมดูนะครับ ใหญ่มากนะครับ ใหญ่กว่าฝ่ามือบังฝ่ามือมิดนะครับ ผม นี่ครับ ผมบังฝ่ามือมิดนะครับ บังฝ่ามือมิดนะครับ ใหญ่กว่าฝ่ามือครับบังฝ่ามือมิดนะครับ ต้นตัวนี้ก็อายุประมาณ2 เดือนกว่าๆนะครับ ผมเพราะผมเริ่มทำน่าจะประมาณมกรานะครับ ผม ตอนนี้เริ่มทำมกรานะครับ ผมดูนะครับ ป่ากระท่อม ตัวนี้รากทะลุดินแล้วครับรากทะลุดินแล้ว นะครับรากทะลุดินแล้ว อันนี้ยังไม่ทะลุ นะครับราก เห็นไหมครับรากทะลุดินแล้ว รากทะลุดินแล้ว อันนี้ดึงไม่ขึ้นเลยรากฝังเข้าไปในดินแล้ว เดี๋ยวค่อยเอาออกนะครับผม นะครับผมดูงามมากเลยนะครับ ดูนะครับก้านแดงนะครับพาเพื่อนๆมาดูนะครับ กระท่อมก้านแดงนะครับผม นะครับกระท่อมใบก้านแดงครับผม เดี๋ยว ให้ดู